ร่วงๆแล้วเราตรวจไม่เจออะ
แต่มันก็หายแล้วนะขนร่วงอ่ะ
hyperthyroid ก็คือมีไทรอยด์มากกว่าปกติจะชอบเจอในแมวมันก็จะผอม
อ๋อเหรอ
ส่วนในหมาจะชอบเป็น hypothyroid เหมือนไอ้ตัวนั้นอะ
อ๋อเหรอ
ก็คือกินนิดนึงก็จะอ้วนแมวจะเป็น hyper hyper ก็คือเยอะเกินส่วนหมาจะเป็น hypo อย่างเงี้ย
อ๋อ
เอาแอลกอฮอล์ออกมายัง
แล้วแล้วค่าตรวจอะหมอ
หมอต้องไปดูไม่ค่อยได้ตรวจหรอก เจอได้สมัยเรียน นะคะว่าแมวมันจะชอบเป็น hyper ก็คือ ผอมกินได้แต่ผอมแล้วก็แต่เบาหวานเราก็เคยตรวจไปแล้วนี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เราเคยตรวจเบาหวานไหม
ไม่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 
มันก็ต้องตรวจเบาหวานด้วยก็จะผอมกินกินได้แต่ผอมอะไรอย่างเงี้ย
ไอเนี่ยอ้วน
เออเบาหวานก็ควรตรวจควบคู่กันไป
ไอน้ำตาลน่ะเหรอ
ใช่ค่ะถ้าอยากรู้นะคะ แต่ต้องงดข้าวงดน้ำเหมือนเราเลยค่ะงดตั้งแต่
โอ้โอ้สะดุ้งสะดุ้งเจ็บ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 
งดงดตั้งแต่เที่ยงคืนน่ะ งดตั้งแต่นอนเที่ยงคืนแล้วตอนเช้า
<laughs> สะดุ้งเจ็บ ฉีกตูดไป <laughs> โดนฉีกตูดไปหลับ <laughs> พัดลมด้วยเย็น เป็นไรม่อน สั่นทำไมไปนอนข้างล่างดิแม่เปิดแอร์เย็นให้แล้ว เออแมวพันธุ์มันจะอย่างนี้นะคะมันมันร้อนไม่ได้ มันต้องมาเก็บรอบสอง เอาออกมาเพราะว่าจะได้นอนกันสบายๆหน่อยไม่งั้นมันที่มันแคบ อ้าวคงไม่ออกเหลือไอ้ลุงคนเดียว ตรงนี้เหลือไอ้ลุงคนเดียวนอนข้างล่าง ตอตานั้นไม่ค่อยเอาพัดลมอะค่ะตอตามันนอนแต่ข้างบน ยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกเหรอฮะ นี่ ฮะ คลี่ค่ะเมื่อคืนนี้แม่อ้อมก็ปล่อยออกมาอยู่ข้างนอกก็นานพอสมควร แต่ก็คลี่นะคะเช้าขึ้นมาก็คือเละที่ปลายเท้าตรงนู้นนะคะแล้วก็คาอยู่ที่ตูดอยู่ก้อนหนึ่งก็นอนนิ่งอยู่เมื่อเช้าต้องจับอาบน้ำเพราะเหม็นมากเนี่ยเพิ่งไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เมื่อเช้านะสักครู่เนี่ยค่ะอาบน้ำเช็ดตัวแล้วเอาผ้าเอาผ้าเนี่ยผ้าที่เช็ดตากไว้แล้วอีกผืนนึงแม่อ้อมไปแช่ไว้แล้ว เพราะว่าอีกผืนนึงเนี่ยก็เปียกเพราะว่าคือไม่รู้ลุกได้หรือไม่ได้หนักก็หนักนะไม่ใช่ไม่หนักนะอ่ะ ไม่ใช่ไม่หนักแล้วกินข้าวไปแค่นิดเดียวนะนิดเดียวค่ะกินข้าวนิดเดียว บอกว่าจะกลับดาวก็บอกมาหลบฝนอืมอ่ะเมื่อที่หมออธิบายเรื่องไฮอะไรนะคะ อ่า ไทรอยด์ ไทรอยด์อะไร เดี๋ยวต้องไปฟังนะคะ ที่หมอเขาพูด ต้องไปฟัง แต่ว่าตาลไม่เป็นหรอก เพราะว่าตาลมันมี ตาลมันขนมันไม่ร่วงนะ แต่หลบฝนขนมันร่วง แต่ว่าหมอก็ดูแล้ว หมอก็เลยบอกว่าตาลอ่ะ มันไม่ได้ซึมไม่ได้อะไร ก็คือปกติร่าเริงปกติก็ปล่อยมันให้มันใช้ชีวิตไป ไม่ต้องไปอะไรกับมันมาก ไม่ต้องไปยุ่งกับมันมาก เพราะว่ามันก็กินได้อยู่ และดูจากสภาพแล้วมันก็ดีขึ้นกว่าตอนที่ขนมันร่วง เพราะนี่ขนมันขึ้นแล้วนะคะ นี่ขนมันขึ้นแล้ว ส่วนคุณชายหลบฝนเนี่ยก็คือสภาพก็คือแก่ชรานะคะ คลี่เด้ ทีนี้เนี่ย แม่อ้อมสงสัยนะว่า คะแล้วอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง ใส่แพมเพิร์สเหรอคะ เออ ใส่แพมเพิร์สเหรอ มันจะไอ ไอผ้าปูเนี่ยมันก็ดิ้นอีก จะเอายังไง แม่อ้อม <laughs> ฉี่หมาใหญ่มันฉี่ไม่ใช่น้อยๆนะคะ มันฉี่เยอะนะ เออ แล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยจะฉี่ ไม่ค่อยจะอึนอน ถ้าถามว่าลุกขึ้นเดินนะเมื่อคืนเนี่ยแม่อ้อมก็บังคับนะคะ ว่าจับออกมา จับออกมาเสร็จก็บอกให้เดิน เดิน ก็เดินวนอยู่หน้าบ้าน เดินวนอยู่หลายรอบ ก็ให้เดิน เดิน เดิน พอเดินล้ม เดินล้ม เราก็ต้องไปยกขึ้น ยกขึ้นให้เดินอ่ะ อืม ก่อนที่จะมากินข้าว พอล้มได้กินข้าวนอน นอนกินข้าวไม่ยืนกินข้าวค่ะ นอนกินข้าวอย่าง เราไม่รู้ เราไม่รู้ว่ามันยังไง เพราะเราฝนมันไม่ได้ร้อง มันไม่ได้อะไร มันไม่ได้ มันไม่อ้อไม่แอะ ไม่อะไรเลยไง เราก็ไม่รู้นะ อืม มันไม่ได้เหมือนที่แบบ เหมือนเราเห็นหมาตัวอื่นที่เขาเป็น ทีนี้เมื่อเช้า หมอเขามองเขาบอกว่าหายใจก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้โยก ตัวไม่ได้โยกอะไร แล้วก็บอกว่าหมอมันเป็นบางครั้ง อ่า มันเป็นบางครั้ง บางครั้งมันก็ไม่ บางครั้งมันก็เป็น เราก็บอกกับหมออย่างนี้นะ ก็เพราะว่าแม่อ้อมก็เล่าอาการของเราฝนให้หมอฟัง ก็ตามสภาพอะค่ะ ดูแลกันไปตามสภาพไป นี่เปิดไอเย็นให้นะคะ อืม แต่แม่อ้อมต้องไปทำกับพี่กระต่ายแล้วค่ะ สายแล้ว มันไม่ได้สายแล้วนี่มันเที่ยงละ เที่ยงกว่าจะบ่ายละ
ไอ้นี่กับแมวริวนะ แต่มันสวยนะ อ่า สภาพอย่างที่บอก อ๋อ เมื่อวานแม่อ้อมไปฟังจนจบแล้วนะคะ หมอเขาก็บอกว่า อ่า ก็คือ อ่ะ อย่างเราเลี้ยงดีไม่มีปัญหาไม่ได้ไปอะไรกับอะไรกับใครเนี่ย ก็เขาก็จะอยู่ได้อยู่ แต่ว่าเขาก็จะเป็นโรคค่อนข้างง่าย ค่อนข้างง่ายนะคะ ถ้าเราเลี้ยงดูแลไม่ดี เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันอยู่ของมันอย่างเงี้ยดีแล้วค่ะ ก็คือไม่ไปปะปนกับใคร ก็ไม่ไปกัดกับใคร แล้วก็กินอยู่นอนอย่างสบายอย่างเงี้ยดีแล้ว
ดีแล้วค่ะ เท่าที่หมอบอกนะ ก็ควรจะแยกรวม แยก แยกเลี้ยงไม่ให้รวมกับใคร
แล้วก็มีความสุขตีปิงปองป๊อแปะป๊อแปะ แล้วก็กินแล้วก็นอนปกติเยี่ยมก็นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ ตีปิงปองป๊อแปะป๊อแปะไปของมัน อะไรล่ะ ปล่อยไม่ได้ เมื่อเช้ามีคุยกับยายเหมือนกัน ยายก็บอกไม่ให้ปล่อย ยายบอกแล้วไม่ให้ปล่อยออกไป ยายบอกให้อยู่นี่เลย ไม่ให้ปล่อย ยายบอกให้มันอยู่นั่นแหละ มันอยู่ได้ก็ให้มันอยู่ไป ไม่ต้องปล่อยมันออกมานะ ยายว่าอย่างนี้นะ เออ ยายว่าอย่างนี้
เออ ตาเนย ตาล ตาเนย ตอตาลตากลม ตอตาลตากลม <laughs> แม่เรียกไม่ลุกเลยเหรอลูก ตอตาลเอ้ย ตอตาลตากลม นอนไม่ไม่ลุกค่ะ ไม่สนใจค่ะ นอนไม่สนใจค่ะเนี่ยมันหลับของมันสบาย มันไม่ยอมลงมานอนข้างล่างข้างบนมันมีลมผ่านจากตรงนี้เข้ามา นี่นะคะ จากตรงนี้เข้ามา ฟ้าเอ้ย ฟ้าแม่เอ้ย ฟ้า หนูไม่ไปนอนข้างล่างกับพี่เขาเหรอลูก หนูชอบปีกวิเวกเนี่ยนะ หนูชอบปีกวิเวกเนี่ย แทนที่จะไปรวมกันหนู ไม่ใช่พี่น้องกับเขาก็เหมือนกับใช่ละลูก เออ พูดด้วยกันมันก็หลับกันหมด ไม่สนใจแม่มันเลย อืม อันนี้ก็ได้เวลาแล้ว ได้เวลาโดนระเบิดไอเย็น ค่ะ ก็จะเป็นเช่นนี้ อ่ะยะหยานอนอย่างนั้นอีกแล้วยา ตัวเมียชอบปีกวิเวกไง ทำไมล่ะลูกสาวแม่ หนูไม่ไปนอนกับพี่เขาแล้วลูก หาลูกสาว หาลูกสาวแม่ ไม่แหละ ไม่แหละ ตัว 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 เนี่ยมัน มันเล้าหรือมาก วันวันหนึ่งเนี่ยมันเล้าหรือมาก ฮะ เออ ยุ่ง ฮะหนู น่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยมันอย่างเงี้ย <laughs> วุ่นวายมากเลย ฮะลูกสาว ลูกสาวคนสวยแม่น่ะ คนสวย คนสวยของแม่น่ะนะ ยะยะ ยะยะคนสวย ยะยะ <laughs> กัดกัด กัดเลย กัดแม่เลย กัด กัด กัดเลย กัด กัดเลย กัดเลย กัด อืม น่ารัก หน้าตามน่ารักมาก <laughs> ตาแบบเศร้าๆเลยมันแล้วยิ่งเวลามีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่ามันตึงเครียดตึงเครียดนะย่าอยากจะตาเศร้ามาก จะแบบกลัวน่ะ กลัวค่ะ เอางี้เลยกลัว เออ ชายปื๊ดนอนอยู่ดู ดู ดูแล้วกัน ดูแล้วกันค่ะ ดูแล้วกัน นี่ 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 <laughs> ชายปื๊ด แผลสองกระหลึงเลย ส้ม สลืมสลือลมค่ะ สลืมสลือลมนี่ นอนหน้าพัดลมเลย มอนวิ่งมาละ ขึ้นไปจิบค่ะ ขึ้นไปจิบอาหารแล้วก็ลงมา ลงมานอน ตะวันเขาก็จองที่ของเขาที่เดิมค่ะ อายาอยู่ข้างบนอายาแอบดูเหรออายา แอบดูพี่เขาเหรอลูก ฮะ คนสวยแม่แอบดูพี่เขาเหรออายา อะลูก ฮะ ลงมาสิลูกแอบดูพี่เขาเนี่ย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 เห็นกล้องไม่ได้เลย แม่เก็บรอบรอบสองของไอ้กุมมิแต่มันไม่เอาแล้วค่ะเพราะเดี๋ยวมันจะนอนกันแล้วมันเตรียมตัวกันแล้วค่ะ บ่ายโมงแล้วเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวนอนแล้วหยาลงมาแล้ว หยาลงมาแล้ว เตรียมตัวนอนแล้วค่ะหยาลงมาแล้ว เตรียมตัวนอนหรือเตรียมตัวซอน ฮะน้องนอนเหยียดตัวแล้วนะตาสลืมสลือแล้วนายส้มอ่ะ น่ะดูตามันดิอ่ะ อย่าไปยุ่งกับมันนะมันสลืมสลือแล้ว <laughs> หางยังดุกดิกดุกดิกอยู่เลย หางหางเยอะ